หรือหน่วยงานภาคเอกชนคือ ผมได้ไปติดตั้งเครื่องคอมพิวเตอร์ไว้ที่จสร้อยนะครับ สวพ91แล้วก็วิทยุประชาชน
ไปย่างไป
จราจรเพื่อประชาชนเนี่ยนะครับ
มามา
เมื่อข้อมูลผมส่งไปเนี่ย พิธีกรหรือผู้จัดรายการเห็นสัญญาณแวบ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 เกิดขึ้นแสดงว่ามีการแจ้งรถหายพิธีกรก็จะตามไป ช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ตำรวจในการแจ้ง
เก่งมากเลย เอาอีก เอาอีก เอาอีก
ผู้รับฟังสถานี
เอาอีก เอาอีกเอาอีก เอาอีก เอาอีก
ว่าขณะนี้มีแจ้งรถหายที่นั่นที่นี่
ไปทางนู้นไปทางนู้น
ก่อน
ช่วยเป็นหูเป็นตาช่วย
ทางนู้นไป ไป ไป
ถ้าเกิดพบรถคันนี้วิ่งอยู่บนท้องถนนก็ช่วยแจ้งตำรวจ
ไม่ไปไม่ไป ไม่ไป ไม่เอาไปทางนู้น
ใช่ครับ
ไปทางนู้น ไป
ค่ะมันมีข้อมูลลงลึกไปกว่านั้นไหมคะอย่างเช่นว่า
ไป
คนที่เอาโจรกรรมรถไปเนี่ยส่วนใหญ่บางทีก็ไปแยกชิ้นส่วน
อืมโอเค
แต่พอเวลาคนที่ไปซื้อตามพวกอะไหล่
ไป
มาพี่
มือสองบ้างได้ไปเห็นอาจจะพอรู้ว่าเอ๊ะชิ้นส่วนนี้เนี่ยมันน่าจะมากับรถคันที่เคยถูกโจรกรรมไปหรือคนที่จะไปซื้อรถมือสองจะได้พิจารณาได้ว่าเมื่อเคยเห็นข้อมูลเจ้ารถคันนี้อยู่ในลอชค่ะเป็นรถที่ถูกขโมยมาจะได้ไม่ไปซื้อของโจร
อี ไป อ่ะยืน
ใช่ครับคือ
เอา
สิ่งที่ผมทำนี่คือในฐานข้อมูลของลอสคาเนี่ยนะครับนอกจากตำรวจเนี่ยใช้นะครับคือเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยไปพบรถที่ต้องสงสัยหรือรถที่อาจจะเชื่อว่า
ยืน
มามา
ใช้มาจากการกระทำก็เข้ามาในเว็บลอสคานะครับ ก็จะสามารถทราบทันทีว่ารถคันนี้ ได้แจ้งหายไปหรือเปล่าในขณะเดียวกันพี่น้อง
ค่ะ
ตบมือหน่อยเก่งมากเลย
ประชาชน ก็สามารถเข้ามาใช้ได้เช่น อยากจะซื้อรถซื้อขายรถคันนี้แต่ยังไม่รู้ว่ารถคันนี้
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โจรมาหรือเปล่าแจ้งไว้แจ้งความว่ารถคันหายก็เข้ามาดูได้นะเบื้องต้น
สวัสดีครับใหม่สวัสดีครับใหม่เอาสวัสดีครับใหม่ สวัสดีครับมาเร็ว
ปัจจุบันนี้นะครับมี ประชาชนหลายๆคนเข้ามาเป็นแฟนเพจของลอสคาเข้ามาเช็คแล้วก็ทำให้เราสามารถ ตามรถกลับคืนมาได้นะครับ
ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่น ล่าสุดนะครับกรณีที่น้องนักศึกษามหาวิทยาลัย
อุ้ยเจ็บเดี๋ยวก่อนเด้อ